ฮะ เธอผลักเขา ทำไมกัน เอ๊ะฮะ ไม่ ฉันยังไม่อยากตาย ฉันจะตายโดยที่ยังไม่เคยจุ๊บผู้หญิงเลยเนี่ยนะ ใครก็ได้ช่วยฉันที อากิระนั่นนายเหรอ ขอร้องล่ะ ได้โปรด ขาฉันขยับไม่ได้ พาฉันไปจากที่นี่ทีเพื่อน ไม่นะ เสียงมาจากตรงนั้น เป็นอะไรไหมฉันไม่เห็นฮาตาโนะเลย ทุกคนฉันอยู่นี่ อ้าวมาแล้วเหรอ ฉันดีใจมากเลยที่เธอปลอดภัยมิอุ ทุกอย่างโอเคใช่ไหม แต่ เขาพยายามที่จะปกป้องฉัน นี่วะ เขาตายแล้ว ฮา ตาโนะ ฮาตาโนะ พวกเราจะไม่ทำให้การตายของเขาสูญเปล่า เขายื้อเวลาให้เราจังหวะนี้แหละไปเร็ว ฮาตาโนะ ฮาตาโนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยเธอผลักเขาเพื่อที่จะได้มีเวลาหนีออกมา เธอฆ่าเขาเพื่อปกป้องตัวเอง ทำไมเธอถึงโหดเหี้ยมได้ถึงเพียงนี้ ไม่สิ เราเองก็ มันแตกต่างกันตรงไหน จะแกยังอยากที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้วแล้วก็ แกจะยังทำตัวแบบนี้อีกไม่ได้ ไม่เลย เราเองก็เหมือนกับเธอนั่นแหละ ฉันว่า เราควรช้าลงหน่อยนะ ลูกพี่ดูอาการไม่ค่อยดีเลย คุณไม่ค่อยแข็งแรงสินะครับคุณโอเคไหมโทษที ขอเวลาฉันเดี๋ยว ขอพักหายใจหายคอหน่อย คุณบอกว่ามีอาวุธอยู่ที่อากิฮาบาระงั้นสินะ หมายความว่ายังไง คนที่ทำสิ่งนี้ อยู่ที่นั่น ในบริเวณใกล้เคียงที่นั่นมีโรงงานเล็กๆมากมาย พวกคนงานที่ยังมีชีวิตรอด ได้มารวมตัวกันที่อากิฮาบาระเพราะมีอะไรอะไรเพียบพร้อมมากกว่า ตอนนี้ฉันดีขึ้นแล้วไปกันเถอะ ครับผม ดูนั่นสิ หุ่นยนต์เองเหรอ <laughs> อย่าทำให้ตกใจสิเฟ้ย เธอใส่ชุดอะไรอยู่นะ ชุดเมดงั้นเหรอ งั้นก็หมายความว่า เรามาถึงอากิฮาบาระแล้วสินะ สวรรค์ของคนเดินดิน สวรรค์เหรอ <laughs> น่าขำสิ้นดี ทางนี้ เดี๋ยวนะ เราต้องผ่านที่นี่ไปจริงๆงั้นเหรอ โอ้คุณเอาจริงดิ ไม่ต้องห่วง ถึงพวกมันจะตัวใหญ่ แต่พวกมันก็เป็นแค่กิ้งกือกับศูนย์พระอินทร์ คุณแน่ใจนะ ใช่ ใช่ พวกมันขี้กลัว กลัวไปหมดทุกอย่างนั่นแหละ และมันจะอยู่แถวๆใบไม้แห้ง หรือสัตว์เท่านั้น พวกมันน่ารัก บวกกับ พวกมันมีรสชาติที่ดี คล้ายกับปูหรือกุ้ง คุณกินพวกมันด้วยเหรอ ใช่ อร่อยนะ ไอตัวนี้เนี่ยนะ เรามาถึงแล้วล่ะ ร้านอาวุธอยู่ข้างหน้านี้แล้ว <sighs> น่าเบื่อจังเลย ร่างกายของฉันดีขึ้นมาก และได้สูดอากาศบริสุทธิ์ แต่ว่าคนอื่นๆตายกันหมด ไม่มีคนเล่นด้วยเลย เธอคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมี ที่รักของฉัน หอคอยนั่นช่างอุจจาตานัก มันบดบังดวงจันทร์หมด เอามันออกไป ที่รักของฉัน พระจันทร์คืนนี้น่ารักจัง <laughs> ฉันว่าฉันเจอ เพื่อนเล่นใหม่แล้วล่ะ รั้วรูปร่างแปลกๆนี่คืออะไรเหรอครับ เป็นการใช้ประโยชน์จากพืชที่วิวัฒนาการแล้ว มันเป็นแค่โครง ที่ให้พวกพืชหนามพันเอาไว้ แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิต จึงสามารถซ่อมแซมตัวเองได้เมื่อเกิดความเสียหาย เหมือนจะมีคนอยู่ ถ้าแกต้องการเงิน ฉันมีเยอะเลย ดูนี่สิ ตอนนี้ฉันต้องการที่จะซื้ออาวุธ มันยังไม่พอ ไม่เลยสักนิด ฮะ ยังไม่พอเหรอ จริงดิ พวกนายมีเงินกันเท่าไหร่ ฉันมี 32,000 เยน นี่ 14,000 12,000 ฉันเอาไปซื้อทิชชู่หมดแล้ว อะไร ไม่เห็นแปลกเลยนี่นะ ฉันก็ไม่คิดว่าจะได้ใช้เงินอยู่อีกอะ และทิชชู่ก็หายากมากด้วย ลูกพี่มีใช่ไหมครับ เงินน่ะ ไม่ใช่ทิชชู่นะ <laughs> แกมันน่าเงินจริงๆเลยว่ะ ฉันจะให้2 เท่าเลยงั้น แต่ถ้ามันยังไม่พออีก ฉันให้3 เท่าไปเลย เปล่าประโยชน์ ศูนย์คูณด้วยอะไรก็ยังเป็นศูนย์ กระดาษพวกนั้นมันไม่มีค่าแล้ว ฉันขอคุยกับผู้จัดการหน่อยสิ ฉันเป็นลูกค้านะเฟ้ย ถอยไป เฮ้ย คำพูดแบบนั้นมันใช้ไม่ได้มาตั้งแต่3 เดือนที่ผ่านมาแล้ว แกเป็นใครวะ แกก็เปิดร้านเหมือนกันเหรอ ฉันก็แค่ลูกค้าคนหนึ่ง ฉันมีสิ่งที่จะแลกเปลี่ยนกับอาวุธ แล้วมันคืออะไรงั้นเหรอ ในโลกที่เงินทองและอัญมณีไม่มีค่า อะไรคือสิ่งที่คนเราปรารถนามากที่สุด ไม่ว่าคุณจะร่ำรวยแค่ไหน คุณก็สูญเสียคนที่รักไปอยู่ดี ดังนั้นคุณอาจจะคิดว่าตายไปซะยังจะดีกว่า อะไรคือเหตุผลที่ต้องการดำเนินชีวิตต่อไป สิ่งที่เราต้องการมากที่สุด คือเหตุผลที่จะยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ ถ้าหากฉันถามคุณว่าจะเอาอาวุธพวกนี้ไปทำอะไร คุณก็จะตอบว่า ปกป้องทรัพย์สินของคุณ ถ้าหากฉันให้อาวุธคุณไป คุณก็จะใช้มันเพื่อทำร้ายผู้คนโดยไม่มีเหตุผล ดังนั้นฉันเกรงว่าฉันคงไม่สามารถมอบอาวุธอันมีค่าของฉันให้คุณได้ แล้วลูกค้าคนต่อไปคือใคร ทำไมคุณถึงต้องการอาวุธ ถ้าหากคุณให้เหตุผลในการมีชีวิตต่อไป ฉันก็จะให้สิ่งตอบแทนที่ยุติธรรม อาวุธที่จะช่วยในการมีชีวิตอยู่ต่อไป เหตุผลที่ฉันต้องการอาวุธก็คือ เด็กเหล่านี้ ฉันจะปกป้องพวกเขาด้วยมือคู่นี้ และแต่ละคนก็มีสิ่งที่ต้องปกป้องอยู่ ฉันฟังอะไรเทือกนี้มามากแล้ว ขอเหตุผลมากกว่านี้หน่อย การที่จะสร้างอาวุธขึ้นมานั้น ยากพอๆกับการให้กำเนิดเด็ก ดังนั้นการที่ฉันให้อาวุธไป ก็เหมือนกับคุณเลี้ยงดูลูกของฉัน และฉันไม่สามารถมอบเด็กน้อยที่สมบูรณ์แบบของฉัน ให้กับใครก็ได้ที่เดินผ่านไปผ่านมาได้หรอกนะ จริงไหม เธอน่าเชื่อถือมาก สำเนียงน้ำเสียงของเธอ สมบูรณ์แบบเลย ดังนั้นพวกเด็กๆ เธอต้องการอาวุธไปเพื่อปกป้องอะไรงั้นเหรอ ปกป้องอะไรงั้นเหรอ อากิระ เป็นอะไรไปล่ะ ถ้าหากนี่เป็นการสัมภาษณ์งานแล้วก็ ฉันจะไล่เธอกลับบ้านไปตอนนี้เลย ช่วยสาธยายตัวเองให้ฉันฟังหน่อย เธอมีอะไรพิเศษงั้นเหรอ ผมไม่มีอะไรพิเศษหรอกครับ ยกเว้นความรู้สึกผิดและเสียใจ ระหว่างทางที่มายังที่นี่ หลายคนรอบๆตัวผมได้ตายจากไป บางคนก็เพราะผมอ่อนแอเกินไปที่จะช่วยได้ ผมคือคนที่ฆ่าพวกเขาเอง ผมต้องการที่จะปกป้อง ที่ก่อนหน้านี้ผมไม่สามารถทำได้ ดังนั้น เธอกำลังจะบอกว่า เธอสามารถช่วยพวกเขาได้หากเธอมีอาวุธ หรือเธอต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ เพื่อเห็นแก่ผู้คนที่ไม่สามารถทำได้กันแน่ มันสายไปแล้วหนุ่มน้อย ถึงตอนนี้เธอจะมีอาวุธ เธอก็ไม่สามารถช่วยพวกเขาจากความตายได้ หากฉันมอบลูกๆของฉันให้กับเธอ อนาคตข้างหน้าเขาไม่มีความสุขแน่ จบแค่นี้คนต่อไป เดี๋ยวนะ พวกเราบางคนตายเพื่อที่จะมายังที่นี่ พวกเราไม่กลับไปทั้งที่ยังมีอีกสิ่งหนึ่ง ที่ผมอาจจะปกป้องได้ ไปซะ คำสัญญา สัญญางั้นเหรอ ที่เขาพูดถึงก็คือ เพื่อนเก่าของเขา นี่คือทั้งหมด ที่ทำให้เธอถ่อมาถึงที่นี่ และเสี่ยงชีวิตเพื่อสิ่งนี้งั้นเหรอ ไม่ นี่ยังไม่ใช่ทั้งหมด แต่มันก็เพียงพอแล้วสำหรับผม <laughs> เธอมันโง่ แค่บอกมาว่ายังมีคนที่เธอห่วงใย มันก็ง่ายๆแค่นี้เอง แต่ฉันไม่สามารถทำได้ ฉันหวังว่าเธอคงจะยังมีเวลานะ ที่จะรักษาสัญญาของเธอ งั้นเข้ามาได้ และยินดีต้อนรับสู่คานาเอะเบลดเวิร์ก และยินดีต้อนรับ สู่คานาเอะเบลดเวิร์ก ว้าว มีหน้าใหม่ๆเข้ามาด้วย สวัสดีครับ ใช่แล้ว ดูอาวุธของเขาคนนั้นสิ ในที่สุด เราก็จะได้ทำมันสักที ทางนี้ เอ๊ะ ลิฟต์งั้นเหรอครับ ใช่ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ ว่าแต่ทำยังไงให้มันทำงานเหรอครับ ไฟฟ้าไงล่ะ ทางเรามีแผงโซลาร์เซลล์บนดาดฟ้า แน่นอนว่าพวกพืชก็ตามมารังควานเหมือนกัน ดังนั้นพวกเราจึงขึ้นไปตัดมันให้ทุกๆวัน ไฟฟ้างั้นเหรอ สุดยอดไปเลย พวกเธอแต่ละคนนี่มอมแมมเชียว ไปพักผ่อนก่อนเถอะ ไว้เราค่อยมาคุยกันในตอนเช้าอ๋อใช่สิ อย่าลืมอาบน้ำก่อนขึ้นนอนบนเตียงด้วยล่ะ เตียง อาบน้ำจริงดิ รู้สึกดีจังเลย อย่างกับอยู่ในความฝัน แต่ก็รู้สึกละอายใจต่อคนอื่นๆที่เหลือ <laughs> เรอิเป็นอะไรไปเหรอ เกิดอะไรขึ้น คิตาซาวะ นิวะ และโอกาดะ ฉันจะไม่มีวันเจอพวกเขาอีกแล้ว ไม่ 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 ฉันได้แต่หวังว่านี่จะเป็นเรื่องโกหก เรอิ ขอร้องล่ะ สงบสติอารมณ์ก่อน เธอไม่เป็นอะไรแล้วนะ ฉันอยู่ที่นี่แล้ว ฉันจะไม่ไปไหนนะ ใช่แล้ว ฉันจะต้องมีชีวิตรอด ไม่ว่าจะต้องทำยังไงก็ตาม ไม่อยากจะเชื่อเลย ได้นอนบนเตียงจริงๆด้วย <laughs> ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันคงชินกับการนอนบนพื้นแล้วสิ หลับไม่ลง เมื่อหลับตากำลังเคลิ้มหลับ และเมื่อกำลังจะหลับ ในคืนนี้ก็เป็นครั้งที่3แล้ว พวกเขาจะปรากฏตัวพร้อมกันทั้ง3คน แม้พวกเขาจะไม่ได้เอ่ยอะไรออกมา แต่เรารู้ดีว่าพวกเขาอยากจะพูดอะไร แกไม่สมควรที่จะได้รับช่วงเวลาที่แสนสงบสุข ฉันรู้ดีว่าถ้าพวกนายต้องการอย่างนั้น ถ้าเราทำแบบนี้จนถึงขีดจำกัด และสลบไป พวกนายจะปลุกฉันไม่ได้ มันคือการต่อสู้ เราจะทำแบบนี้ ในทุกๆวัน จนกว่าพวกนายจะปล่อยฉันไป ฉันรู้ว่าพวกนายอยู่ที่นั่น โลกเป็นสถานที่ที่กว้างใหญ่ แต่ฉันจะหาพวกนายจนเจอ และจะแสดงความรักของฉันให้พวกนายเห็น